คลิปสองต่อกันรองลงมาเลย นางฟ้าชุดสีแดงหย่างตลาด ย่างไปแล้วไปเจอหยัง ย่างเข้าไปปุ๊บ ขอเงินแม่ แม่ขอเงินแหน่ว่าซั่นว่า สายตายาวแท้เด้ เพิ่นสิงไปเห็นผู้ใดรู้บ่ สิงไปเห็นคุณตาหรือคุณยายนี่แหละ เพิ่นนั่ง นั่งขอทานอยู่ อีหล่าน้อยตาไวอย่างแฮงเลย ย่างไปประมาณ อีกประมาณจักเมตรสองเมตรพี่ละบ่ทันได้ฮอด ขอเงินแม่ แม่จกให้เลย จักบาทดอก แม่ให้เท่าใด ถามแม่ว่าให้เบิดนี่บ่ซั่นว่า ยัดใส่ในกระป๋องให้เลย โดยที่ไม่บ่พูดพร่ำทำเพลงเลยย่าง ย่างก้าวเข้าตลาดปุ๊บเห็นเลยแหม เหมือนสายตานี่คือนางฟ้าของคนจนของจริงเลย แล้วย่างไปตลาดมื้อนี้เพิ่นสิไปซื้อหอยแครงเด้ เกือบบ่ได้หอยแครง เอฟ ซี ผู้เฒ่าผู้โถขอถ่ายรูป ขนาดบอกว่าขอโตกันได้จ้าไปย่างไปพ้อกลุ่มต่อไปอีก คนฮู้จักเบิด บ่ว่าเป็นตลาดน้อยตลาดใหญ่ ฮู้จักอุ๋งอิ๋งแล้ว สิเป็นทุกวัยทุกเพศทุกวัยพุ่นเด้ แล้วก็ เอฟ ซี ที่เขามาหาคุณย่านี่ เพิ่นบอกว่ามาจากน้องอุ๋งอิ๋ง คุณย่าก็อาศัยบารมีน้องอุ๋งอิ๋งเด้อค่ะเด้อ บอกเลยว่าตอนที่คุณย่าเฮ็ดมาใหม่ๆ บอกแล้วบอกอีกเด้อคุณย่าก็ได้เรื่องนี้ เพราะว่าคุณย่าก็ต้องขอบคุณน้องอุ๋งอิ๋งคือกันไง คุณย่าเฮ็ด ตอนแรกคุณย่ามีแค่ สองพัน ผู้ติดตาม แต่ตอนนี้ของคุณย่า หมื่นสาม เกือบหมื่นสี่แล้ว ทุกคนที่มาเป็น เอฟ ซี คุณย่า บอกเลยว่ามาจากน้องอุ๋งอิ๋ง ต้องขอบคุณน้องอุ๋งอิ๋งเป็นอย่างหลายที่ชุบชีวิตช่องคุณย่าไว้ <laughs> นี่ก็นางฟ้าสำหรับคุณย่าคือกันนะคะ ย่างตลาดแทบสิออกมาบ่ได้แหม ไอแอลเพิ่นจ่มอยู่ โอ้ย ได้บ่น้อ หอยแครงนี่ได้บ่น้อ คือสิก้าวไปซื้อของ เอฟ ซี มาแล้ว พอสิก้าวไปซื้อหอย เอฟ ซี มาแล้ว ออกจากตลาดอีก ออกจากร้านหอย ก็แทบสิบ่ได้เฮ็ดหยังเลยเด้ มีแต่ เอฟ ซี มาขอถ่ายรูป แม่ค้าตามตลาดตะลีนั่งอยู่ ก็ขอ สุดยอดเลย ดังคัก ดังแน่ดัง มื้อนี้ขอเอิ้นชื่อว่านางฟ้าชุดแดงนะมื้อนี้นะ คุณย่าตั้งฉายาให้อีกแล้ว นางฟ้าชุดแดงในมือนี้ เป็นนางฟ้าของ จากจังหวัดศรีสะเกษ เป็นนางฟ้าของคนทั่วประเทศเลยตอนนี้ ใครๆก็ต้องการแต่อุ๋งอิ๋ง ไม่ว่าสิเป็นรายการโทรทัศน์ รายการก่อนบ่ายคลายเครียดอะไรทำไมทุกรายการ จ้องเจ้าแม่เรตติ้ง คุณย่าเว้าตลอดแหละเจ้าแม่เรตติ้ง ผู้ใดก็เว้าเบิดทุกคนล่ะว่าบ่แม่นแต่คุณย่าเว้า แต่เฮาก็รู้เบิดทุกคนแหละ แต่เว้าดู๋ๆ ก็เลาเฮ็ดให้เว้า เลาก็เป็นจั่งซั้นอีหลีเด้อุ๋งอิ๋ง เราเราเว้าคำใดนะเป็นคำนั้นสิพาอีพ่อรวย เบิ่งดูรวยคักบ่อีพ่อ มื้อนี้อีพ่อก็ไปจัดไปอัดเพลงให้น้องมะนะ ไปพาน้องมะนะเข้าห้องอัดไปถ่าย เอ็ม วี เบิ่ง แล้วคุณพ่อพ่อโจก็กำลังดันสาวน้อยเสดิร์ดแบรนด์อยู่นะคะตอนนี้ มึงสิเดิร์ดสิเสดิร์ดซ้ำใดเพราะว่าแรงกระเพื่อมจากอุ๋งอิ๋งทั้งนั้น ทุกอย่างเนี่ยขอแค่ให้น้องได้ไปย่างสาก ไม่ว่าเป็นพี่เอมมี่ บนวัน ทุกหม่อง พี่เอมมี่นี่ไล่คิดฮอดลิงน้อยทุกมื้อ ตั้งแต่มื้อพ้อกัน เรตติ้งพี่เอมมี่ พี่เอมมี่บอกว่า รู้สึกตัวเองมีค่า ขอเว้าคำเดียวกับพี่เอมมี่หน่อยเด้อ คุณย่าก็มีพลังในการเฮ็ดคือกัน ในการที่สิออกมาเว้า ในการที่สิเฮ็ด YouTube คุณย่าก็ได้แรงผลักดัน เหมือนตัวเองมีความสามารถ ขอบคุณน้องอุ๋งอิ๋งที่เฮ็ดให้คนแก่จั่งคุณย่านี่ สามารถเฮ็ด YouTube สามารถสร้างรายได้ให้กับเจ้าของได้ แล้วก็ภูมิใจในช่องเจ้าของอย่างแรงเลยที่ได้ ที่ได้เล่าเรื่องน้องอุ๋งอิ๋ง ขอบคุณที่เป็นนางฟ้าให้ทุกคน ขอบคุณที่อีหล่ามาเฮ็ดสร้างความบันเทิง แล้วใต้คอมเมนต์คุณย่าเห็นคนหนึ่ง เพิ่นบอกว่าเพิ่นป่วย คุณย่าสิเอามาไว้เบิ่งให้เบิ่งเด้อ เพิ่นบอกว่าเพิ่นป่วย แต่เพิ่นพอได้เบิ่งน้องอุ๋งอิ๋งแล้ว เพิ่นไข้ขึ้น มื้อนี้เห็นจ๋าๆเลย มื้อนั้นเห็นแต่คนเว้า มื้อนี้คุณย่าเห็นคอมเมนต์นั่นเลย แล้วมีคนเข้าไปให้กำลังแรงใจ คนที่เพิ่นป่วย เพิ่นใช้สรรพนามแทนตัวเองว่าพ่อ พ่อกำลังป่วยอยู่ แต่พอมาดูหนูแล้วพ่ออาการดีขึ้น นี่แหละของจริง นางฟ้าตัวจริง เป็นเทิงยารักษาโรค เป็นเทิงแรงเชียร์แรงใจให้ยูทูบเบอร์หลายๆช่อง สามารถมีงานมีเงินได้ ขอบคุณหลายๆเด้อลูกหลานเด้อ นางฟ้าของทุกคน เบิ่งภาพนางฟ้าเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อน คลิปหน้าเฮาเว้าเรื่องน้องอีกคือเก่า สวัสดีค่ะ งดีกิน
แม่ แม่
แรง
ลาขอเงินแหน่
น้อย
เห็นเพิ่นดูอยู่ ให้เพิ่นนี่บ่
น้องทำบุญครับน้องทำบุญ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยสาธุเด้ออีหล่าเด้อ น้องมาทำบุญน้ำคนอยากคนจนเนาะ ชีวิตคนเฮาผ่าน ความยากจนมาเนาะ
ได้ค่ะ จะไปซื้อหอยแครง
โอ้ยสิเป็นตาได้กินบ่เนาะบ่หอยแครงมื้อนี้ ไปไป
ขออนุญาตนะคะ
โอ้ยได้กินบ่เนาะบ่หอยบัดนี้เนาะอีหลากูเนาะ
แม่เลือกเลย เอาเลย
เพื่อแฟนคลับ เอฟ ซี นะครับน้องอุ๋งอิ๋ง
เดี๋ยวกลับกล่องก่อนก็ได้ค่ะ
ปาดบ่แม่นมาแต่เล่นบั้งไฟทั้งนั้น
เล่นสี
ไม่ได้เล่นสีบ่ โอ้ย
สีเต็มโต๊ะแล้วอยู่ไหน เมื่อกี้โทรศัพท์แล้วสีเต็มเลย
กูบ่แฟนคลับ เอฟ ซี มีหลากหลายครับ โอ้ยเนาะ ถ่ายรูปได้ครับ หนึ่งทุ่มนะครับที่ตลาดสดต้นมะเกลือ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ
ตะ
ของจังหวัดศรีสะเกษเฮาเนาะ เพิ่นอยากกินบักหอยแครงว่าซั่น
ค่ะ
แม่บักหอยแครงเสียไปใส่เนี่ย โอ้อยู่พุ่น
เบิดแล้ว
บัดแล้วครับบัดแล้ว
บ่ต้องโจกเลย
ใจก่อนออกก่อนโอ้โอ้ยเหลียวไม่เห็นลูกพี่
เท่าไหร่ครับเท่าไหร่ครับ
พอเหลียวไม่เห็นลูกพี่
เท่าไหร่ก็ โอ้ หกร้อยบ่ได้จ่ายดอกให้ร้านจ่าย
โอ้
ถามซื้อๆบ่พอ
เท่าไหร่
หกร้อยหกสิบหก มาว่ามันสิจ่าย น้ำจิ้ม เอาอยู่บ่น้ำจิ้ม เอาน้ำจิ้มเอาน้ำจิ้มด้วย
แม่สิเอาหยัง พอจ้ะพอแล้ว
น่ะเห็น